เรื่องจัด
แต่ก็เบิร์ต้องให้มืดออกมานะ
เข้าแล้วตัด
ให้ป้าแตนบอก
อืม
อ้าว
ลุงก็ตกงานขนาดแล้ว
รอถ่ายคลิปกับแก
มือที่อ๋อลุงรอถ่ายคลิปป้าแตนเฮ็ดงาน
ตัด
แล้ว
สอง
แล้วแนว เรามาลุ้นกัน
ต้มไก่
ชามนี้จะหมดไหม
ไม่ต้องลุ้น
เขาให้บ้านก็เลยอิ่มไหมเนี่ยเขากินเขายังแซ่บเลยเนี่ย
ฮะ กินเลย
กินเลย
ก็เอาไว้ให้ลุงกินไงลุงอยู่ข้าว
เอาไว้ให้ลุง กินเลย
นะ
จ้ะ
ให้หยัง
ข้าวเหนียว
ไปที่บ้านกินแล้วบอก
เขาก็เลยว่ากินแล้วเขาก็จะว่าจะชวนผู้ไปซื้อข้าวขาหมู
อืม
ไม่ไม่กินเขาเลยไม่อุ่นข้าวมา
ไปใช้ไม่ได้
ไปดูคลิปหรือเปล่าไม่รู้
แล้วไปคู่มืด
เออพูดพูดมือ แกปลุกมือแกจะแบบมาต่อเวรแกบอกไอ้มืดตื่นแล้วแกก็จะออกแล้วก็จะต่อ
เดี๋ยวก็จะได้ไปรับอย่างสบายใช่ไหม
อืม
ก็เลย
วันนี้มันเที่ยงไง
ก็เลยว่าให้กล้าไปคุมมันอยู่บ่
ว่าปูห่อมันเขาขานอยู่บ่ ให้มันดับจริง
บอกขาน บอกขานจะไล่ไปต่อ
บอกอยู่บอกมันมาตายบอก
เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยไล่ไปต่อ
อืม
อืม
ยังไม่ตายมีชีวิตอยู่
บอกว่าเดี๋ยวดิมอนผ่าเด้อตามสบาย แต่เมื่อนี้หันบอกว่าออกมาเอาเงินนิดสินิด
ตัวมันเนาะ มันไม่ได้หายเยอะ เรื่องการงานก่อสร้าง
โอ้โหทั้งข้าวทั้งเส้น
อืมเอาเก็บงานเฉยๆมันไม่งั้นมันจะบูด
เดี๋ยวป้าจะพิมพ์เข้าไปก่อน เดี๋ยวป้าพิมพ์เข้าไป
มันเหลือในหม้อนิดนึง
มันอ่านว่า
อืม
ไม่ออกมาวันนี้ไม่ได้นะห้าร้อย
ให้คนงานเยอะเลยให้คนคนงาน โอ้ยปั่นก่อนกี่แมวเนาะสูโอ้โหปีนี้
ปีแล้วไง
ตีก็ยาตีกันเป็นก้อนก้อนมันจับปูมันตายแล้วปูมันตาย ปูเริ่มนี่แล้วน้องเอ้ย ปูมันจับอันนั้นแบบนี้ ก็ได้เลย ขี่แมวเลยเจ้า มันจะเศร้าเนาะเขาไม่ได้ใส่ มันใส่ใส่
มันใบม่วงเลย
พอดีแล้วใส่นั้นก็ต้องก็ต้องร่อนใหม่เลย
บ่ายโมงบ่ายสองแล้ว
เออ
ใช่
ไม่
เจ้ากินข้าวแล้วเนี่ยก็บ่ายสอง
พอดีเลยพวกเราไม่ต้องร่อนทรายแล้ว ทรายนั้นก็เก็บงานเรียบร้อยแล้ว นี่อีกกระบะหนึ่งแล้ว
เพราะมันเหลือแค่แผ่นเดียวนะที่ลุงอะที่เหลือมันก็แบบไอ้นี่ไง
เพราะว่ากระบะนั้นก็ยังเหลือทรายอยู่ไม่ต้องร่อนแล้ว
ที่เหลือมันก็ เหลือแค่ต้องวัดปูกระเบื้อง
แล้วร่อนก็ต้องนู่นข้างในฝุ่น
ตากแดดเด้อหน่อยเบิ่งเลยเด้อ ขอห่มเด้อ ใช่แล้วตากแดดมันแข็งไว้เลยตากแดด เอาของห่มนะสำหรับ
ผสมแล้วบ่
เออผสมไปแล้ว มันติดนี่แล้วมัน ตากแดดมันแข็งแล้วมันตาย
ดึงไหวปะ
เอาเขาห่มนี่เด้อสำหรับลากเขาห่มให้แน่
อืม มันอยู่นู่น
ห่มมีหันบ้าจังไรกระแดดแล้วนั่นน่ะ ไปลากเขาห่มให้แน่
เอาดูดู
เดี๋ยวเขาบ่เห็นลุงกินข้าว
โอ้ตั้งให้หน่อย ไม่เป็นไร
เอาเฉาะให้หน่อย
ผู้ถ่ายช็อตให้หน่อย
ฮิปฮอป
ได้ละ
ฮิปฮอป
ลาปั้น
ฮิปฮอป
พี่พอบนึกก่อนว่า
ถ่ายแบบนั่งสบายๆเนี่ย
อาวุธอยู่ตรงไหน
อยู่แถวนี้นะบุญ เลาะหาเลยแถวนี้ละเพราะแถวนี้ก็น้ำน้ำที่เจ้าออกไปแต่มือนั่นนี่
แดกแซ่บนะ
เห็นบ่ อืม แล้วอะไรปั่นเนี่ย แล้วอะไรปั่นอยู่เนี่ย
ก็ฟันมาอยู่แล้วมันผ้าแล้ว
ลากแล้วใครฟันนะพี่แอน
ได้ก็ปั่นอยู่นี่แหละ
ไป
เอาลุงนำอยู่
ใครฟัน
อันนี้ผ่า
อะไร
อ๋อไม่เลย
นี่ดิ
แผลมันสวยแสดงว่าฟันมาแล้วใช่ไหมมะพร้าว
นี่ ไปสิปั่นมาแต่หลัง
บอกไป
เอาละ
น้ำน้ำไปเหี่ยไปเลย
ไป ไปนี่อยู่ ไปชอบ
เสียงรถมาแล้ว
ปลาร้าบอก อยากกินเมี่ยงแต่ว่าก็สู้ซ่านะเพราะว่า ปลาร้าสุดยอดแล้ว อร่อยนะ
ป้าดาวบอกไม่ได้เอามามันหนักป้า
ค่อยไปยกไว้แล้วมันหนัก
ยกอะไร
แตงโม
แตงโม
ยกไปใส่
ยกไปหันแล้ว พอแล้วตักก่อน
ไม่ได้เอามามันหนัก
อ๋อไปเอามาไปเอามาฝากไป
เอ้า
กินของเย็นแล้วเนาะห่อนเครื่องในก็ห่อนมาแล้วนี่ ร่างก็เลยเอาตังนั่งเนาะตึงเบิดหลังมา คือนอนกับว่าอีกชายปีนขวาย นอนกับนอนแบบท่าตรงนอนเอียงบ่ได้เลย
อย่าให้กับมือมาไว้
แต่เด็กที่กินเนี่ยนอนนอน
เวลาเป็นไงปลูกกับมือเป็นไง
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ แจ่วแซ่บ โอ้แซ่บทุกทางจริง
สีมือนี้เป็นมือสันวันดี
เอาบ่ เอาบ่นี่ต้องกดยังบ่
เอาวะเอาวะ
ต้องกดยังบ่
ข้างหน้าข้างหน้ามันจะมีเสียงอื่นนี่คือเขียวกันบ่
คิด
บอก
คิดถึงคิดถึงเพลงนั้นเลย
มีสี่เหลี่ยมบ่
มันบอกว่ายืนยัน
เออยืนยันไปเลย
โอเคแล้ว
โอเค
หลังจากปูกระเบื้องเสร็จ หิว
มึงเศร้าไหม
หิวแล้ว
หืม
อันนี้มื้อเช้าใช่ไหมลุง
มึงเศร้าขึ้นไล่มันกลับกล้องมาได้ไหม
ฮะ
กล้องกลับกล้องมาได้บ่มีปุ่มกลับเลยไล่สวนมึงเศร้า หน้าจอขึ้นมาปุ่มกลับกล้องกลับแล้วไม่มีเลยปุ่มลงก็ไม่มี
อ้าว
ลุงลุงเนี่ยเลย
ลุงจำไม่ได้แล้วป่ะ
กดมาใหม่หรือเปล่า
อืม
มา
ก็
มันก็
ใหม่ป่ะ
ทำใหม่เพิ่ง
ออกออกแล้วเข้า YouTube ใหม่
อ้าว
ลองดูอ่ะ
เออ สื่อสั่นนั่นเอง
อ่ะตายไหม
อ่า
ปลามาสู้เดี๋ยวกินนะ ว่าแม่งกระต่ายได้นี่
ตั้งกล่องไว้ก่อนละว่ะ
เอา
เป็นยังยัง
ปุ๊ บอกแตงโม
มังโม่เฮ้ย อันนี้ก็หิวแสงเลยโอ้ย เสด็จพี่พี่ก็หิวนะแสงเนาะ
โอ้ยเสด็จพี่ไปเป็นดาราช่องสามละ
โอ้ยเป็นตัวโกงหมดเลยไปเป็น คอนวอย
ไปแล้ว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 
อย่าบอกขอไปเป็นดาราก่อนได้ลาแล้วทุกคน
ฝากไว้หน่อย
เสือ
จะขอลายเซ็น
ก็เลยสิ้นก่อน
กดเลยเต้น
กลับมาขอลายเซ็นด้วยนะ
อ่ะเออ
ลุงบอก
เสือโอ้ไม่ใช่ปุ๊บอกเสือด้วย
ผม
บอกเตือนด้วย กลับมาป้าขอลายเซ็น
ฝากถึงเสือขอลายเซ็นด้วย
มักพริกกะมาเนื้อขันอยากใส่ ข่อยยังไม่ได้ตำเจียว
แซ่บมากเลย
นี่ยังอยู่เลย นี่ยังอยู่ในห่อห่อ
ข้าวเหนียว
ข้าว
อ๋อ
ข้าวเหนียว
อืม
แสดงว่าค่อยเมื่อค่อยลืมโทรศัพท์เลย
เอาอยู่ง่าย
เมื่อวานยังเห็นอยู่ได้มีตามเสียง
นี่น่าเดี๋ยวอยู่อยู่ล่าง นั่นละ
นำว่าแบบไม่เท่าไหร่เลย งานตีกินมะพร้าว โอ้ย
ปดาตอบโทรศัพท์มามา ถอดมาเลยคอยไม่ได้ถ่าย คอยจะถ่ายสดก่อน ถอดมาถอดเลย
รถเทียทีฟันหลุดไปเทียเล่มเทียเล่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือแตงโมอะไร
สวัสดีค่ะมาเด้อกินโฮมมื้อเที่ยง
อืม ป้าเดี๋ยวมันอยู่นี่นะ ลุงมาถือไล่นี่เมียแล้ว เดี๋ยวขึ้นมอนใบนะป้าเนาะ
ดูดิเขาถ่ายกันอยู่เนี่ย
อะ
เสื้อพื้นมอนใบเนี่ยมานั่งเนาะ
แมน
นอนเหยียดบนหันหัวไปเลย
โอ้
รับกินไปยังเปิดแอร์เนาะ
ลุงไม่ต้องบอก ลุงไม่ต้องบอกวันนี้เลย
เอ้แอร์ตั้งอะไรดีวะ เอามุมนี่บ่ไม่นอนไหนพอดีเลย
แมนแมนแมน
มุมนี่บ่
กินอิ่มนอนหลับ
เดี๋ยวต้องตั้งมาทางนี้
หืม
มันจะได้เข้ามาหมดเลย
ที่ตรงไหนห้องนี่บ่มุมนี่บ่
ไม่ได้ตรงกลางอ่ะตรงกลาง
หืม หืม
ตรงกลางเข้าแล้วก็นั่นเลยเข้ามาอย่างนี้
จะจ่ายเข้าเครื่อง
โทรโทรเลยเป็นยังไงครับมาง่ายแอร์
ทำไมมันเป็นสีขาว
ฟ้าปูพื้นมาแล้วก่อนเนี่ย
ทำไมมันเป็นสีขาวแล้ว
เออมันมารุ่นใหม่แล้วค่อยเปลี่ยนตั้งนาน
ไปแล้ว
เหรอลุงดูมันโหลดสีขาวนี่นี่มันมารุ่นใหม่นี่
มาให้แล้ว
หืม
นั่นแหละ
นี่
พวกแกเพิ่งเห็นเหรอ
มันค่อยมาตั้งนานแล้ว
คอยก็คอยเพิ่งเป็น
หลายวันแล้วครับ
เหรอ
สองกล่อง
อันนี้ไปลูกไส้ก่อนเลย
ก่อนมาได้ว่าประถามซื้อว่ามันสองกล่อง
นี่ นี่นี่กินนี่เอาไปกินเดียว
เอาข้าวเหนียวเปิดกินแม่น่ะข้าวเหนียว
อ๋อ
มันได้กินอะไรแรกมาเลย
ห่อนๆหนึ่งมากเมื่อกี้
ถ้าเรียนไปก็ได้กินมื้อเลยตัว
อ่ะ
ขยะ
ข้าวเหนียวหนึ่งมากเมื่อกี้นี่ซุปห่อนๆ
เอาหวังหนึ่งมากเลยอ่ะ
มืดมันบอกว่ามันเป็นไข่
พวกเจ้าทำไมจะเพื่อคนละอันละอันเลย
เออ
อันนี้ก็
มันเป็นไข่
มันคล้ายๆกัน
เขาก็เลยว่าได้อยากกินอยู่ได้อยู่
ค่อยนี่นึ่งข้าวสบายใช้ซึ่งนึ่งข้าว
อืม
ของลุงกิน
มันเป็นไข่โอ้เอามาปูกระเบื้องมาเกินสองกล่อง
ลองสั่ง
หายป่วย
สั่งไข่เลย
ถอดสายด้วยออกไหม
ข่อยบ่ได้นั่งแล้วเนาะ
ฮะเป็นจื้อคนนาง ฮะ
แค่นี้ก็ต้องพูด
ลูกเปิดพัดลมเหรอ
บอกแล้ว
ไปตัก
เปิดว่าเลยนั่งแล้วเนาะ
ตักปูนมาเคาะเคาะลงแล้วก็
นึกว่าเดินมาทำอะไร
แม่ ตามแตงโมนะตามแตงโม
เกลี่ยเกลี่ยไอ้หอยอุ่นให้มันให้ค่อยหน่อยแล้ว